เฮ้ยนนท์นนท์
ครับพี่
ไหวปะเนี่ย
ไหวพี่ไหว เมื่อคืนทำงานหนัก
อ่ะเอานี่ไปเอานี่ไป
อะไรอะพี่
เออ ลองดู
อืมโอ้โหตื่นเลยพี่โคตรเปรี้ยว อะไรอะมะม่วงอบแห้งคลุกกะปิโอ้โหนี่มันมีแท้เพื่อนแก้ง่วงชัดๆ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ถึงแล้วนะครับซีซ่าฟู้ดโรงงานแปรรูปมะม่วงนะครับใครที่เป็นสายมะม่วงนะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงอบแห้งนะครับมะม่วงน้ำปลาหวานมะม่วงคลุกกะปินะครับห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปบุกโรงงานกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่ตวงตวง
สวัสดีค่ะ เป็นโรงงานซีซ่าฟู้ดนะคะ ตั้งอยู่ที่สมุทรสาครนะคะ อยู่อำเภอกระทุ่มแบนค่ะ
แต่แกผมเพิ่งกินมะม่วงคลุกกะปิพี่ไปจากง่วงๆนะ
ค่ะ
ผมนี่ตื่นเลยอะผมอยากจะรู้จริงๆว่าสูตรลับพี่เป็นยังไง
ค่ะ
วันนี้รบกวนพี่ตวงพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
โอเคไปทุกคนไปดู แต่ก่อนที่เราจะเข้าโรงงานกันนะครับ ตามมาตรฐานนะเราก็ต้องแต่งตัวตามนี้เลยนะครับ
ต้องแต่งตัวเพราะว่าโรงงานของเราได้มาตรฐาน GHP HACCP และฮาลาลนะคะ เป็นโรงงานปิดต้องมีความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
โอ้โหทุกคนนะครับพอเข้ามาภายในโรงงานนะครับมะม่วงสีทองอร่ามเต็มหน้าผมเลยนะเดินเข้ามานี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับเอ้ยพี่แต่ผมเดินเข้ามาแปลกมากเลยนะทำไมมันเป็นเหมือนแบบเป็นมะม่วงเศษๆแบบนี้แหละครับผมเห็นที่อื่นเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆกัน
มันไม่ใช่เศษนะคะมะม่วงนี่นะคะเป็นเกรด
อืม
A นะคะ
ครับ
ที่เราทำเป็นเกรด A คือเป็นมะม่วงหวานน้อย มันจะมีความเหนียว
ครับ
แต่เรามาตัดให้มันเป็นชิ้นพอคำเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนสูงวัยเยอะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เด็กเล็กเนี่ยสามารถที่จะหยิบทานได้ แต่ว่าชิ้นมันใหญ่เกินไปสำหรับเขา เราต้องทำทำการตัดแบบนี้นี่ให้มันเป็นชิ้นพอคำนี่คือขั้นตอนการตัด
อ๋อ อ๋อโอเค แล้วนี่ตัดยากไหมครับ
อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมที่สำคัญที่สุด เพราะว่าตรงนี้ต้องใช้ความชำนาญในการตัดเลยนี่เลยนะคะ นี่กว่าจะได้ชิ้นเท่า ๆกันเพื่อจะมาทำการแปรรูปเนี่ยสำคัญเทคนิคนี้สำคัญมากใช้เวลามากเลยนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็คือมีความปราณีตมาก
ครับหนึ่งชั่วโมงนี้ได้ประมาณกี่กิโลครับ
หนึ่งชั่วโมงของน้องจะได้ที่หกกิโลค่ะ
โอ้ยหนึ่งชั่วโมงได้แค่หกกิโลเองนะครับแสดงว่างานพวกนี้มันเป็นงานปานี่จริงๆนะแต่ผมขอไปดูขั้นตอนต่อไปเลยได้ไหม
ๆค่ะ ได้เลยค่ะ
ไปครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับ
ก็เป็นขั้นตอนการส่วนผสมออกมาคลุกกับมะม่วงของเรานะคะนี่
โอ้โห ถึงไฮไลท์แล้วนะทุกคน วันนี้พี่ตวงจะทำอะไรครับ
ก็วันนี้เป็นกะปินะคะ เป็นกะปิไฮโซนะคะ เป็นกะปิสมุนไพรนะคะ
ที่ผมเพิ่งกินไปบนรถใช่ไหม
ใช่
อื้อหืออันนี้ผมขอถามสูตรหน่อยได้ไหมคนทางบ้านที่เขาดูอยู่ อันนี้คือวัดยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วถามว่าในส่วนผสมมันก็มีเป็นกะปิเนาะ มีน้ำตาล แล้วก็จะมีพริกแล้วก็งา
อ่า แค่นี้เลยแค่นั้นเลยสี่อย่าง
แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยสี่อย่าง
อ่าแล้วอย่างนี้คือใช้มะม่วงกี่ยังไงครับ
คือตอนนี้เนี่ยเราทำสามสิบโลเราก็ต้องทยอยทยอยคลุกเนาะเราจะไม่คลุกทีเดียวมันเราจะไม่ทั่ว
อ๋อ
คือมันต้องได้เข้าเนื้อมากกว่ามันเราทำขนมก็ต้องคลุกเนี่ยขั้นตอนการคลุกเราก็จะมีสัดส่วนแล้วก็ใส่ไปจริงๆกะกะเอาก็ได้
อ๋อ ครับ
มันไม่ไม่ไม่มีกฎตายตัวเนาะ
อ่า นี่ทุกคนได้กันแล้วนะครับ หลังจากคลุกกะปิ 10 นาทีนะครับ ผมให้ดูก่อนนะว่าสีสันมันน่ากินขนาดไหนนะครับ ใครที่ชอบมะม่วงกะปินะครับ ผมรับรองเลยถูกใจแน่นอน อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
พี่ครับผมขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
ทุกคนมาแต่ผมกินให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ ผมใส่ถุงมือเลยนะอย่ามาดราม่ากันนะครับ อืมทำไมกะปิมันแรงขนาดเนี้ยพี่ เผ็ดเปรี้ยวแต่ไม่หวาน ผมไม่ได้โมนะครับ อร่อยจริง แล้วขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับ
จะเข้าสู่กระบวนการห้อง packing เนอะเอาสินค้านี้ไปแพ็คค่ะในห้อง packing clean room
เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าทุกคนไป พี่ตวงครับ แต่ตั้งแต่ผมเข้าโรงงานมาเนี่ยผมยังไม่เห็นมะม่วงเป็นๆสักลูกเลยนะครับมะม่วงอยู่ไหนล่ะครับ
จริงตอนนี้มันนอกฤดูเนอะมันไม่ใช่ฤดูที่อ่าผลิตมะม่วงมันเป็นมะม่วงตอนช่วงที่เราผลิตไปตอนพฤษภาแล้วเราก็เอามาจากสวนเรานั่นแหละเป็นมะม่วงที่สวนเราเอง
อ๋อครับ อ๋อพี่ตวงมีสวนเองด้วยเหรอครับ อยู่ที่ไหนล่ะครับ
ใช่ มะม่วงอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นพันธุ์โชคอนันต์เนอะมะม่วงของเราเนี่ยเป็นการแปรรูปแบบเกษตรปลอดภัย
อืม
เราได้มาตรฐาน
ครับ
TGAP ค่ะ
ทำไมต้องใช้มะม่วงโชคอนันต์ด้วยครับ
อย่างของที่สวนเนี่ยมันมีความโดดเด่นคือมันเป็นมะม่วงที่มาจากธรรมชาติเลี้ยงเนาะมันทำให้ได้รสชาติที่มีความจัดอะไม่ว่าจะหวานจัดหอมจัด
อืม ยังไม่หมดนะครับ พี่เขายังมีเครื่องตรวจจับโลหะอยู่ด้านหลังด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองไป test ให้ดูนะ พี่ตวงครับผมขอวัดแบบสดๆเลยได้ไหมอันนี้คือที่แพ็คเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อนนะ
ลองดู ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนี้มันเงียบก็คือ
เนี่ย ปลอดภัยทุกถุงไม่มีสาร
ปลอดภัย แล้วอันนี้คืออะไรล่ะครับ เนี่ย
เป็นตัววัดสารปนเปื้อนเนอะสมมติ
อ่าอันนี้มีมีสารปนเปื้อนนะ
อ่าสมมติว่ามีสารปนเปื้อนอยู่ในนี้
อ่า แล้วผมจะใส่เข้าไปด้วยกันแบบนี้อ่าแล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นยังไง
แบบนี้อ่า
อ๋อ
อันนี้คือมีปนเปื้อนสินค้าตัวนี้เราก็จะไป reject
รับรองปลอดภัยทุกห่อและอันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การทำแพคเกจจิ้งอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีแค่มะม่วงคลุกกะปิอย่างเดียวเหรอพี่
ไม่ใช่นะคะ มันมีทั้งแปดรสชาติ
ฮะมีแปดรสชาติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เรามาดูรสชาติกันนี้เลยค่ะ รสชาติแรกคือเป็นมะม่วงอบแห้งเลยนะคะ เป็นมะม่วงหวานน้อยนะคะ หวานจากธรรมชาติของมันเลยนะคะ ตัวนี้ใช้มะม่วงโชคอนันต์ทำนะคะ มีความหนึบนะคะ เคี้ยวหนึบลุ่มละมุนลิ้นนะคะ ต่อไปคือจะเป็นคุกบ๊วย เป็นบ๊วยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ตัวนี้จะสามรสแล้วก็ไม่เผ็ดเลยนะคะ ต่อไปคือจะเป็นตัวนี้เป็นคือสามรสนะคะ เป็นคุกพริกพริกแห้งนะคะ ตัวนี้คือเผ็ดขึ้นมานิดเดียว ส่วนตัวนี้นี่เป็นดอกเกลือนะคะ เป็นดอกเกลือช่วยในการบำบัดนะ เราจะมีครบรสคือจะเป็นคมเค็ม แล้วก็จะมีความหวานของตัวมันเองนะคะตัวนี้ครบรสสามรสนะคะ
อืมของ
ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาหวานนี่เลยน้ำปลาหวานนี่น้ำมะพร้าวจากบ้านเรานะคะ น้ำปลามะพร้าวนะคะ
เขา
ที่บ้านเราที่มาทำเคี่ยว
อืม
แล้วก็ให้มันซึมเข้าไปมันจะเหมือนเรากินน้ำปลาหวานจริง ๆ เลย ตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะ
อ่า
ต้องลองนะคะ อันนี้ก็เป็นยำแซ่บนะคะ สายแซ่บเนอะยำแซ่บเนี่ยจะครบเครื่องเรื่องยำแซ่บเลยนะคะ ตัวนี้ถ้ามันจะเปรี้ยวหรือว่าจะหอมหรือว่าจะเป็นเผ็ดอะไรเงี้ยครบเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยสายแซ่บนัวนะคะ สายแจ่วปลาร้าเป็นปลาร้าอย่างดีมาเคี่ยวแห้งแล้วก็มาเคลือบให้มันได้รสชาติแซ่บๆใครสายแซ่บสายนัวนี่ต้องลองตัวนี้
อืม
ส่วนนี้เป็นนางเอกเลยแต่นั้นแทนตัวใหญ่ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวกะปิไฮโซนะคะกะปิเราใช้กะปิอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกจะมีงาหรือมีกลิ่นอะไรเงี้ยใครที่ชอบกินกะปิครบรสหรือต้องการแซ่บจี๊ดเลยเนี่ยคือต้องลองอันนี้เลยนะคะรับรองคุณไม่ผิดหวัง
ผมกินมาแล้วทุกคนจากง่วงๆนี่ตาตื่นเลยนะครับอืมสุดยอดเผื่อคนดูคนไหนที่สนใจอยู่นะครับ ดูมาตั้งนานแล้วแล้วอยากกินรบกวนพี่ตวงฝากช่องทางการติดต่อได้เลยครับพี่
ก็ติดต่อทางฟรีลาซาด้าหรือ LINE add ก็คือเป็นตวงรักช็อปได้เลยนะคะ
โอเคครับแต่ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้พี่ไว้ที่หมดเลยตรงนี้ ใครที่ชอบหรืออยากกินนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะ หรือว่าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับมะม่วงตาตรงรักนนท์วดีขอบคุณครับ